สวัสดีค่ะ วันนี้ A2 จะพามาเยี่ยมชมพูลวิลล่าในเมืองพัทยานะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ 72.5 ตารางวา มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือยาวถึง 11 เมตรเลยนะคะ เข้ามาด้านในโถงรับแขก เจ้าของบ้านตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูทันสมัยเข้ากับสไตล์ของบ้าน บ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ Master Bedroom จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ท่านที่สนใจบ้านหลังนี้สามารถนัดเยี่ยมชมบ้านได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะคะ